สวัสดีค่ะเพื่อนๆ pit.bkk ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแนทจะพาเพื่อนๆมากันที่ถนนหลวงแพ่งนะคะ จะอยู่โซนลาดกระบังนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยวันนี้มีงาน Grand Opening นะคะของโบล่ามาร์ทนะคะ แล้วก็แอปคาเฟ่นะคะโบล่ามาร์ทที่นี่จะเป็น Korea Market นะคะ จะมีพวกผลิตภัณฑ์จากเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนม หรือว่าเครื่องปรุงต่างๆของเกาหลีนะคะ ขายแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ สไตล์แบบเกาหลีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะแต่งตัวแบบโทนสีชมพูตะมุตะมินะคะ เข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ อุ๊ย ร้านน่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นั่งตรงไหนดีอ่ะ มันมีหลายที่ให้นั่งเนาะ จะเป็นนั่งตรงนี้ไหม เป็นแบบโต๊ะญี่ปุ่น หรือว่าจะไปนั่งตรงบาร์ดี สั่งตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าเป็นเมนูเครื่องดื่มเมนูของหวานสั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ เอาคาราเมลกับยูสุโซดาค่ะ เอา corn cheese mayo กับ corn cheese ต็อกอย่างละอันค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปช้อปปิ้งด้านในที่เป็นโซนของ Korea Mart กันนะคะทุกคน
เฮ้ย อันนี้น่ากินอ่ะ อันนี้เป็นคิมบับกินปะ spicy เนื้อวากิวค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนขนมธัญพืช เป็นชีสบอล น่ากินอ่ะ
สินค้าที่นี่นะคะจะมีหลากหลายประเภทมากๆนะคะ เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยแหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาหาง่ายด้วยค่ะ เพราะว่าพี่เขาจะจัดเรียงนะคะให้เป็นโซนต่างๆตามประเภทของสินค้านั้นๆค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ จะมีทั้งเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นเครื่องดื่มเฉยๆที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
อันนี้เป็นโซนแบบ รามยอนนะคะ ค่ะที่นี่นะคะจะมีแบบว่าถ้าเราซื้อมาม่าเนี่ยสามารถเอาไปอุ่นแล้วก็ทานได้เลยนะคะ จะใส่ฟอยล์มาให้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทำยังไงนะคะ
หลังจากที่เราเลือกรามยอนที่เราอยากทานได้แล้วนะคะ ก็เดินมาที่โซนทำอาหารค่ะ เอามาให้พี่ๆพนักงานนะคะ พี่ๆเขาก็จะอุ่นไมโครเวฟให้เราค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอพี่เขาทำมาม่าให้กับเราอยู่นะคะ นี่ได้แล้ว ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ นี่รามยอนอันแสนน่ากินกับคิมบับของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ ไป ตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อันแรกเลยนะที่นัทจะชิมจะเป็นนี่เลยค่ะ นี่รามยอนของเรานะคะ พี่เขาจะไม่ได้ใส่พริกมาให้นะคะ เพราะว่าอาจจะไม่รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ยทานเผ็ดทานไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เอาเอง แต่ว่าแนทอะชอบทานเผ็ดค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยเนาะ น่ากินจุงเบย ใครที่อยู่แถวลาดกระบังนะคะ หรือว่าอยู่โซนใกล้เคียงนะคะ ก็ลองแวะมาที่นี่ดูนะคะ คือมาแล้วแบบเขาจะจัดร้านบรรยากาศแบบคลีนๆเนาะ เราใส่ชุดมาถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้รูปกลับไปเช็คอินแน่นอนค่ะ เดี๋ยวนะลองชิมอันนี้ก่อนรามยอน อันนี้จะเป็นแบบรสชาติซีฟู้ดนะคะ โอ้ยไม่ได้มองกล้องเลยอะเพราะแบบอาหารมันน่ากินมาก ไม่ค่อยเผ็ดมากแล้วก็ หอมซีฟู้ดเหมือนที่พี่เขาแนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานอันต่อไปนะ อันนี้นะก็ชอบกินเหมือนกันเป็นคิมบับเนาะ นะกลัวหล่น คิมบับที่แนทสั่งมานะคะ จะเป็นเนื้อวากิวนะคะ แล้วก็เป็นซอส spicy นะคะ กินดู อร่อย ซอส spicy ก็ แอบ spicy อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้น้ำที่แนทสั่งมาจะเป็น ส้มเชื่อมนะคะ โซดา อร่อยหอมมาก อันนี้ถูกใจแนทมากเลยแล้วก็สดชื่นมากด้วย เมนูต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นต็อกบกกิชีสค่ะ ใครที่ชอบแบบสายชีสสายต็อกบกกินะคะ แนะนำให้ลองอันนี้ นี่มาเป็นแบบ ชิ้นแบบนี้ดูชีสสิ ชิมให้ อร่อย มันเป็นชีสอะแล้วมันก็เป็นแบบข้าวโพดข้างใน อร่อยมาก บอกว่า love เลยอันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ว่าเห็นมันเป็นชีสๆแล้วก็เป็นข้าวโพด ลองสั่งมาดู เขาบอกว่าเป็นเมนู signature ของที่นี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูข้างใน แบบนี้ เนาะ มันเป็นชีสข้างในแบบเนี้ย คือชีสแน่นๆ ชีสเยิ้มๆ รู้ดูความยืดของเขานะคะ คืออร่อย คือดีดีทุกเมนูเลยอะอันนี้นะคะก็เป็นหนึ่งเมนู signature ของเขานะคะ จะเป็นชา black tea นะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นป๊อปคอร์นคาราเมลนะคะ จริงๆมันก็คือชาดำปกติ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมของป๊อปคอร์นแล้วก็คาราเมลค่ะ
เพื่อนๆที่เป็นสายคาเฟ่ hopping นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เป็นสายแบบช้อปปิ้งของเกาหลีนะคะแนะนำเลยค่ะว่าที่โบลามาร์ทคอส AB Cafe เป็นที่ที่เพื่อนๆมาแล้วต้องชอบแน่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา peach.bkk ด้วยนะคะ